สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอิvip นะคะ เช้าบ่ายนะคะจังวันที่ 21 นะคะ พฤศจิกายน 2565 นะคะพี่น้องค่ะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะ ก่อนคำนวณนะคะ เอาอีกแล้วพี่น้องคะลืมอีกแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงเนาะพี่น้องเมื่อวานนี้ไม่ได้ลงคลิปนะคะพี่น้องคะ มาดูเด่นรอบเช้า เด่นรอบบ่ายและการหาความน่าจะเป็นนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่2และ1ค่ะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 21 26 25 20 22 28นะคะ แล้วก็27นะคะ วันนี้2ใจขอชอบหลายตัวนะคะ1ก็16 15 10 18 17นะคะพี่น้องเสียงเด็กเป็นบัตรนะคะพี่น้องไอคักไอเน่ค่ะพี่น้องค่ะ1ก็12นะคะ เด่นรอบบ่ายค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่6และ5นะคะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องขา6นะคะ62 61 65 67 68 63นะคะ5ก็52 51 53 58 57 54นะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่2และ1เด่นรอบบ่ายอยู่ที่6และ5นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะ เหมือนกันทุกหุ้นทุกหวยก็คือเลข2และเลข7เบิ้ลประจำวันก็22และ77นะคะ เรามาดูคู่ตัวเด่นค่ะพี่น้อง2165นะคะ2 21 26 25 1ก็16 15นะคะ6ด้านล่าง62 61 65 5 นะคะ แล้วก็ 52 แล้วก็ 51 นะคะพี่น้องแล้วแต่มักค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับ FC ท่านไหนชอบวิ่งลูดนะคะ ตัวเลข 4 ตัวนี้ 2165 สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้อง แล้วแต่มักเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคู่ตัวเด่นนี้นะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบนะคะ เพราะว่าคือคู่ตัวเด่นระหว่างรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ